สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับเราในช่องพลายหม่ำ Channel นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ Hello good evening everyone สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นี่มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆกันนะคะ ดูนะคะวิ่งรับพ่อนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังตัดอาหารมาแล้วนะคะจ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะใครดีใจเนี่ย ใครดีใจเนี่ย ลูกสาวแม่ดีใจเหรอคะ อู้ เป็นยังไงลูก จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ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  ตุตะตุตะยืนเห็นพ่อมานะคะ แม่เกดได้กินแล้ว
จะมัดกวนแม่
กินอาหารเย็นนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่างมันตัดหญ้าครับผม
โอ้ กำลังหาเพื่อนเล่นพอดีเลยนะคะ ดูนะคะไม่สนใจย่าเลยสนใจ คู่เล่นด้วย สนใจพ่อพี่มากกว่านะคะ ดูเดินตามนะคะ เดินตามต้อยต้อยเลย ออกกำลังกายนะคะ ตอนเย็นๆ โห <laughs> ทั้งซ้ายทั้งขวา
ไปกินนู่นหญ้าไปกินหญ้าไปไปไปไม่ต้องมาเล่น
ไม่สนใจย่าเลยนะคะ
ดูสิ ใครไปทำอะไรมาถึงดูสิดูสิดูอยากเล่นสิดูสิเอ้ยไปเอาลูกบอลเล็กมาให้พ่อแล้วบอลเมื่อกี้ เนี่ยนู่นบอลสีแดงเล็ก ดูสิ ดูสิดูเด็กหาเรื่องสิดูสิถอยหน้าถอยหลังดูสิ
เมื่อกี้ยังวิ่งตอนวิ่งรับย่าอยู่เลยนะคะ เห็นพ่อเข้าไปนะ
นู่นหญ้าอยู่นู่น
ไม่สนใจย่าเลย
ดูสิ ดูสิ ดูสิดูสิ โยนให้พ่อเลยโยนมานี่ มานี่ทำไมมือมันเร็วจังนี่
เร็วเร็ว เร็วมากเลย โอ้โห เตะแม่นด้วยนะคะบอลเล็กๆ อะเล่นลิงชิงบอลอะเล่นลิงชิงบอลแล้วแล้วแล้วโอ้
เอาดิ
โยนมาให้อันหน่อยเยอะโดน โยนมาให้อันหน่อยที่
โอ้เตะ
เดี๋ยวเตะโดน <laughs> แต่การคอได้เลย
ขอขอ โอ้เตะ ตัน
<laughs> มองหาลูกบอลไม่เจอ <laughs> รู้อีกนะคะไปอยู่ตรงนั้นจะใช้วิธีไหนนะคะ
เอกผลลอก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวนางทับพ่อเลย
เห็นเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้นตรงนั้น ตามองไม่ถึงหรอกใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ ตามองไม่ถึง
โอ้ใครว่าอะไรลูกสาวพ่อ โอ้ร้องด้วยใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อเนี่ย
หาบอลไม่เจอร้อง
เรียกเป็ด
ใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อไม่ใช่เด็กดื้อนะคนนี้หยุดดื้อแล้วคนนี้ไม่เตะพ่อแล้วคนนี้ไม่เตะพ่อแล้วคนนี้ โอ้โอ้ลูกสาวพ่อโอ้ลูกสาวพ่ออยากนั่งทับโอ้มันนั่งทับไม่ได้ตัวเล็กตัวเล็กกว่ากว่าเมื่อก่อนเยอะเลยคนนี้นี่
ลุงเขาบอกว่าอย่ามาว่าหนูหนูไม่ให้ว่าโยนหนูจะเตะหน้าเลย อย่ามาว่าหนู
โอ้ยใครว่าอะไรลูกสาวพ่อนี่ มาถึงก็มาเล่นกับพ่อเลยนะคนนี้นี่ เอ๊ะ
อยากได้ลูกบอล
คนนี้นี่ โอ้ยใครไปว่าอะไรลูกสาวพ่อนี่ใครไปว่ามันนี่คนนี้นี่ โอ้มาถึงมาฟ้องพ่อเลยใครไปว่านี่แม่หมวยว่าลูกงาพ่อบ่นี่ ว่าลูกสาวพ่อแล้วเนี่ยมาถึงมาฟ้องพ่อเลยเนี่ยโอ้ยเนาะโอ้ยคิดถึงพ่อเฮ้ยมากินหญ้ากับแม่ไปไปไป ไป เดินอ้อมสามรอบแล้ว มันเกิดอาการเป็นยังไงเนี่ยเดินอ้อมสามรอบแล้วลูกสาวพ่อ
หาลูกบอลไม่เจอ
ฮะโอ้ โหแม่จับ
นะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วมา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 ลูกสาวพ่อมา
เริ่มตาขึ้นแล้ว
มาลูกสาวพ่อมา โอ้ยมันเวียนยังไงเยอะมันนั่งเดินไปเดินมาอย่างนี้เยอะ มันเดินไปเดินมามีอะไรอยู่นี่อยู่
นี่
อะไรอยู่นี่อยู่
ตด
อารมณ์
โอเคนะ โอเคได้ พ่อพ่อล้างไม่ออกนะถ้าล้างไม่ออกนะโดนแน่นอน
ไปนอนดีกว่าอยากนอนแล้วอยากนอนแล้วนอนตรงนี้ดีกว่านอนตรงนี้ดีกว่า นอนนี้ดีกว่าไม่ใช่ไหม
ไปกวนแม่เหมย มีการกวนแม่เหมยดูดูเตะดูเตะดูเตะไม่พอใจแรงนะคะ
นอนตรงนี้ดีกว่านอนนี้ดีกว่าโอ้ย สบายใจจังเว้ย
เฮ้ย
อะไร อะไร มีอะไร
เดินวน รอบที่หนึ่ง
รอบที่สอง
เดี๋ยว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 
จ้า ตัวที ตัวไทย
ถอยแล้วถอยแล้วนะคะ
ตัวไทย
เหนื่อยจังตัดหญ้ามาเหนื่อยนอนนี่ดีกว่า
ถอยแล้ว
ตัวไทย ตัวไทยให้เราก่อน ตัวไทย ตัวไทย
อึใส่ เนิร์ดลุ้นเนิร์ดลุ้นให้อึใส่พ่อ
โอ้ย ใส่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ากล้าจะอึไหม มันจะอึไหมน่ะ เดินไว้ก่อนจะตะอือแต่อะไรต้องเอา ไอ้
ไม่เหมยหนีแล้ว หนีแล้วไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยหาแม่งเลย
อ่ะ
พูดนะอย่าพูด
โอเค
ไอ้ตีต่อสามอย่า
ทางก็แคบๆด้วยเอ้ารู้กันตัวใหญ่ด้วย <laughs> วนกลับมาคืนโอ้อยากได้ลูกบอลพ่อ ขอพ่อขอพ่อเร็ว โอ้อยากได้ลูกบอลนี่หนูอยากได้ลูกบอล
มันไม่เอาให้หนู
โอ้เตะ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 
แค่เอา
เตะเตะเตะ
เอ้ย ทำไมจะเตะเองอ่ะ
หนูรู้จับแล้วเอาออกมาแล้วเตะมาไหมเตะให้น้อง
เหยียบขา
เห็นเล่แล้ว
มามามาแอบเหยียบขาเขายังไงนี่
แอบย่อได้แล้ว
ดูสิ
เอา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 
อ้าว ติดแล้วติด ดูดูใช้ใช้ขาใช้ ดูดูห่วงด้วยนะ
เฮ้ย ไปก่อน
ห่วงด้วยนะอ้าว
ดูขาหลังไว้กันไว้
เอาไม่ได้ไปบุญเอาไม่ได้เอาไม่ได้
เอา
ตีกลับเอาไว้เอาไว้
เตะสูงมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โยนมาโยนมาโยนมา โยนมา
ลูกบอล
เฮ้ย
มาแย่งกัน ไหนไหน
สกัดได้สกัดได้เลย
ไหนไหน
โอ้ เข้าหลุมแล้วเข้าหลุมแล้วเข้าหลุมแล้วโอ้
ไหนไหน
โอ้โอ้เตะ
ไหนกันขาหลังไว้กันขาหลัง
ไม่เหลือไม่เหลือ
ไหนโอ้มีมีมีสกัดมีลูกสกัดด้วยมีลูกสกัดด้วยมีลูกสกัดด้วย
เตะเสียงดังมากเลย
มีลูกสกัดด้วย มีสกัดบอลมีสกัดบอลด้วยไม่ให้เข้ามีลูก
โอ้ยโอ้ย
ไหนไหนไหน มัวแต่สกัดบอลอยู่ลืมดูบอล ไหนไหนจะไปไหน เรียกหลบแล้วดูประกบลูกบอลประกบลูกบอลได้แล้วไหนไหนไหนเมื่อกี้ยังนิ่งอยู่เลยเมื่อกี้พ่อยังนอนนิ่งอยู่เลย ไหนไหนอยู่ไหน
ลูกบอลก็เล็กเหลือเกินนะลูกบอล <laughs> หาไม่เจอ
ไหนโอ้บอลอยู่นี่ บอลอยู่นี่ บอลเล็ก
<laughs> หาลูกบอลไม่เจอ
ดู ดูไม่ให้ไปดูสิ
ไปดูสกัดขาด้วยขาหน้าโอ้โหนักนักเตะทีมชาตินะ
ดูสิ ดูสิ
<laughs> ล็อกไว้ <laughs> ตูจี้ฟ้าเลย
เฮ้ย
<laughs> เบาลูก อู้อู้ดูเตะพ่อนะ
โอ้ เล็บครบแล้วพี่น้องเหยียบเล็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนดูสกัดบอลไว้
สนใจลูกโอ้เหยียบเหยียบ
โอ้
สนใจลูกบอล
ดูดูสกัดไว้กลัวคนแย่งดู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  สกัดไว้ เบียดเบียดเบียดบอล เบียดโอ้มีเบียดด้วยมีเบียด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 ไว้โอ้สกัดบอล โอ้โอ้มีเบียดมีเบียดลูกบอล
ถูกใจเลยนะคะถูกใจแบบนี้ถูกใจมากเลย
โอ้ย มีสกัดบอลด้วยไหนเบียดไหน เบียดไว้ โอ้โหไหนเบียดลูกเบียดแย่งลูกบอลไหน เบียดเบียดไว้เบียดไว้
เบียด
ไหนเบียดตัวนี้ไม่ให้ยอม
กันไว้กันไว้เอากันไว้
กันท่าไว้หมดเลยไหนทางไหนทางนี้อยู่ไหน ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำหนักเยอะเอาน้ำหนักก็แรง
เอิร์ธมาทางนี้ลูก
โอ้ย
วันนี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะออกกำลังกายขึ้นหอบ
โอ้ยพอแล้วมากับยายเหนื่อยมาเล่นบอลยังไงเนี่ยฮะดูสิดูไม่ยอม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 โอ้ยดูสิ
โอ้
ดูสิ
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะมองไม่ค่อยชัดแล้วต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
โอ้เตะ
มาแย่งบอลกันกับเด็กครับ
โอ้
อุ้ย
ยไปแล้วไปแล้ว
เก่งเก่งดิ
โอ้เร็วมากเลย
เอิร์ธมานี่
หนูเตะแรงมากเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Thank you very much for watching สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ